เปิดคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังเห็นสีหน้าแววตา อั้มอธิชาติ นั่งมอง เต๋าสมชายนัทมีเรีย สวมกอดกันในงานคอนเสิร์ต งานคอนเสิร์ตรวมตัวนักร้องดังยุค 90 ที่หลายคนต่างรอคอยผ่านพ้นไปแล้ว สำหรับงานแกรมมี่ RSCONCERTS มีศิลปินดังยุค 90 จำนวนมากจากค่ายแกรมมี่และ RS ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ขึ้นเวทีด้วยกัน โดยภายในงานได้มีโมเมนต์ที่เรียกเสียงกรี๊ดลั่นสนั่นฮอนกัน เมื่อ นัทมีเรีย ประกาศบนเวทีว่า เพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ค่ะ ก่อนจะร้องเพลง รักไม่ช่วยอะไรเลย หลังจากนั้น เต๋าสมชายโผล่เซอร์ไพรส์เดินขึ้นมาบนเวทีร้องเพลงกับนัทมีเรีย พร้อมกับปิดท้ายด้วยการร้องเพลง โลกทั้งใบให้นายคนเดียว และยังมีช็อตซึ้งๆ เต๋าสมชายนัท มีเรีย สวมกอดกันกลางเวทีให้แฟนๆได้เห็นมิตรภาพที่ดีแม้จะเลิกรากันไปมีครอบครัวใหม่ที่แสนจะน่ารัก แล้วต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้าน อั้มอธิชาติ สามี นัทมีเรีย ก็ได้ไปร่วมดูคอนเสิร์ตด้วย และได้มีคลิปถ่ายวินาที อั้มอธิชาติ นั่งมอง เต๋าสมชาย นัทมีเรีย ร้องเพลงสวมกอดกันกลางเวที ทั้งนี้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า กลับถึงบ้านมีงอเมียไหมเนี้ยพี่อั้ม คุณอั้มสู้ๆนะคะ เราเข้าใจหัวอกคนรักเราต้องไปอยู่ในอ้อมกอดอดีตคนรักเก่า ความรู้สึกมันไม่ใช่หึงใช่หวงแค่เราไม่อยากเห็นภาพนี้เฉยๆถึงมันจะเป็นแค่การแสดง อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตอีกฝ่ายมองว่าเป็นแค่การแสดงและความรู้สึกดีๆที่ทั้งคู่มีให้แก่กันแบบเพื่อนเท่านั้น